สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามีออเดอร์นะคะ กล้าหมากจัดส่ง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจำนวน หนึ่งพัน ต้นนะคะ ขอบคุณออเดอร์ปลายทางด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังมา จัดเรียงนะคะ เพื่อที่จะนะคะนำไปจัดส่งให้กับลูกค้านะคะสำหรับต้นกล้าของเรานะคะ มีจำหน่ายในหลายไซส์หลายราคานะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ด บาทจนไปถึง สามสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะคะ กล้าหมากนะคะเป็นอีกหนึ่ง พืชนะคะที่หลายๆคนนะคะจะมองข้ามนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะที่ทำเงินได้เยอะมากเลยนะคะ สามารถขายหมากอ่อนได้นะคะ ขายหมากสุกหมากแห้งรวมไปถึงนะคะกาบหมากได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของหมากนะคะสามารถเอาไปทำนะคะสีส่วนผสมของสีย้อมผ้าสีทาบ้านรวมไปถึงสีรถยนต์นะคะ ทำยาสมุนไพรนะคะ ยาแก้ไอขับเสมหะค่ะ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ยาวนานนะคะ สามสิบถึงสี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะคะ คุ้มค่ากับการปลูกอย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยากจะได้ไปปลูกในช่วงของต้นฝนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อกันได้นะคะนี่ค่ะ มีหลายราคานะคะ เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ